ยกสุดท้าย
ได้อะไรได้หมด
สำหรับวันนี้ยกสุดท้าย
ค่อยๆขยับเดินมา ปั๊บปั๊บปั๊บค่อยๆขยับเดินมาหมัดหน้าอัปคัดได้ปั๊บปั๊บปั๊บ หมัดหน้าท้องได้หมดปั๊บปั๊บปั๊บ เดินมาเดินมา ปั๊บปั๊บปั๊บ เราต้องเดินให้เป็น ปั๊บปั๊บ จังหวะ ปั๊บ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  ปึ๊บปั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 ๊บโดนดิ เดินมาเดินมา
ครูมาดล่อเป้าหมัดครับ
ไม่เดินอยู่แล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
ล่อเป้าหมัดน้องเบ
เดินเบียดเข้ามาปั๊บ
ครูมาดจะออกมาตอนเย็นๆครับ
สลับต่อยเลย
กลางวันแดดมันร้อน
ปั๊บ
ออกกำลังกายตอนเย็น
ปั๊บปั๊บ
มึงเห็นไหม
ปั๊บปั๊บปั๊บเอาเป้า เดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อยไม่ถอย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 โดนดิ เดินมาเดินมา บังคับได้หมดปั๊บปั๊บปั๊บ ฮึบฮึบฮึบปั๊บโดนดิ เดินมาเดินขยับเดินมา ไม่ถอยปั๊บปั๊บปั๊บ ฮึบฮึบฮึบ เดินมา เดินออกมา ปั๊บปั๊บปั๊บ ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบโดนดิ ดูด้วยเขาออกกี่หมัดปั๊บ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  เดินมาเดินมา ไม่ถอยปั๊บปั๊บปั๊บ ดูอย่าตกนะ ปั๊บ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  เปลี่ยนไป ต่อยเหมือนเดิมเปลี่ยนไปเรื่อยปั๊บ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 ดี เปลี่ยนไปเรื่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ และเปลี่ยนไปเรื่อย ฮึบฮึบฮึบ ปั๊บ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  ฮึบฮึบโดนดิ โดนดิ เปลี่ยนไปเรื่อย ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ เดินมาขยับเดินมาเดินมาช้าๆค่อยๆขยับเดิน ขยับเดินมาเรื่อย อย่าลืมหมัดแย็บ ปั๊บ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  อย่าลืมหมัดแย็บ เดินมาเรื่อย หมัดแย็บนำมา ปั๊บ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  จะเดินยังไงหมัดแย็บนำมาก่อนเปิดทาง ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ครูมาดโยกครูมาดของน้ำหนักให้เราจะเดินไร้น้ำหนัก เดินแล้วมีอะไรอยู่ล่ะ เดินค่อยๆขยับมาทีละหน่อย ทิ้งน้ำหนักให้ได้ อย่าลืมหมัดแย็บนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ อย่าลืมหมัดแย็บ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ขยับมาขยับมาทีละหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บ ขยับมาทีละหน่อย ปั๊บ ปั๊บโดนดิ โดนดิโดนดิ ค่อยๆขยับมา ปั๊บปั๊บปั๊บ คัดหน้ามาด้วย ทำไมอ่ะคัดหมัดง่ายได้ ปั๊บ คัดเราฮุกเลย เพราะมันยืนระยะสั้น โยกมา คัดเราฮุกตรง ปั๊บปั๊บ ตรงเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ ค่อยๆขยับมา ปั๊บปั๊บปั๊บ ได้ ไปเลยตรงเลย
โยกหน่อยเบียร์โยกหน่อย
โยกด้วยโยกยิ่งโยกให้สวย
โยกด้วย โยกหน่อย
ถึงน้ำหนักขาให้ได้ ออกได้หมดลักไก่ปั๊บปั๊บปั๊บ ลักไก่ได้เลยโยกโยกปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บดี ปั๊บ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 โดนดิ นี่จับ มันจะเดินลงไปก้าวมาปั๊บนั่นแหละ มีลักไก่มีอะไรได้หมด
โยกนิดนึงคู่ต่อสู้จับทางไม่ได้ต้องโยก
โยก
โยกนิดนึง
ต้องโยกด้วยครูมาดเดินเข้า
โยก
ครูมาดโยก แยบมามันจะได้เราโยก ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ก้าวเลย ก้าว ก้าวขาหลังมา ตามด้วยฮุก
โยกนิดนึงโยก
แยบมาอย่าลืมหมัดแยบ ปั๊บปั๊บปั๊บ อย่าลืมหมัดแยบอย่างเดียว มีอะไรก็แยบมาก่อนที่สามที่ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บก้าวเลย ก้าวต่อยมันหลัง ปั๊บตามด้วยฮุกด้วย แข็งใจหน่อย ไก่แล้วอีกนาทีกว่าๆ ปั๊บปั๊บปั๊บก้าวเลย เฮ้ยก้าวขาหลังมาต่อยอีกหมัดเลย เขาไม่ได้ระวัง เอาต่อยไปธรรมดาก่อนเราค่อยก้าว